2 วัดดังหลังตรุษจีนนี้ต้องไป ที่แรกศาลเจ้าพ่อเสือเสาชิงช้า อยู่ริมถนนตรุษจีนนี้นะคะ คนเยอะมากนะคะ ตรงไหนว่างก็รีบจอดเลย แล้วก็นั่งรถมาก็ได้นะคะ หรือว่าเดินมานะคะ จะไหว้ขอพรธรรมดาหรือว่าไหว้ปีชงแบบเราก็ได้นะคะ ส่วนแบบ2นี้นะคะ ก็คือไหว้ขอพรธรรมดา จากนั้นนะคะก็เข้าไปจุดธูปจุดเทียนด้านในนะคะ วิธีปักนะคะ ก็ถามเจ้าหน้าที่ด้านในก็ได้ ส่วนคนที่เป็นปีชงนะคะ ก็เดินไปทางด้านขวานะคะ เขาจะบอกวิธีไหว้นะคะ แล้วก็วิธีปัดตัวนะคะ ก็อ่านตามที่เขาบอกเลย แล้วก็ปัดตัว 13 ครั้งนะคะ ตั้งแต่หัวไปจนเท้าให้ปัดออกนะคะ จากนั้นก็นำกระดาษเงินกระดาษทองนะคะ มาให้เขาเผานะคะ จะอยู่โซนหน้าประตูนะคะ ส่วนปีที่ชงกับปี 2568 ก็ตามนี้เลย คนเยอะเลยนะคะ ส่วนของบูชาก็อยู่ด้านหน้าค่ะ วัดที่2นะคะศาลเจ้าพ่อมังกรเขียวศาลเจ้าเล้งบ๊วยเอี๊ยะเยาวราชนะคะ
หรือ
ก็หาที่จอดยากนิดนึงนะคะ เราจะนำผลไม้ไปสักการะด้วยนะคะ ก็คือส้ม 5 ลูกนะคะ แล้วก็สาลี่ 5 แล้วก็พวงมาลัยนะคะ มีขายอยู่ด้านหน้าชุดเล็กนะคะ
นะ
ส้ม 5 ลูก 150 นะคะ ถ้าชุดใหญ่แบบที่เราทำก็ 300 ค่ะ ด้านในนะคะก็มีถาดนะคะ ก็เลือกเอาขนาดตามที่พอดีของเราเลยนะคะ เราจะนำผลไม้ไปไหว้เจ้าแม่กิ่วเทียนเนี่ยเนี้ยนะคะ อยู่ด้านขวา อ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ มาวางไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ออกไปจุดธูปจุดเทียนด้านหน้าให้เรียบร้อยนะคะ การไหว้การปักไม่เหมือนแบบไทยนะคะ ก็ถามเจ้าหน้าที่ดูก็ได้นะคะ ว่าไหว้แบบไหนนะคะเราจะไปไหว้เจ้าพ่อองค์ประธานก่อนนะคะ
คะ
ก็คือเจ้าพ่อมังกรเขียวนะคะ แล้วก็จะไปไหว้เจ้าแม่ด้านขวานะคะ
เสร็จแล้ว
ก็มีใบให้เรานะคะ อ่านยาวนิดนึงผลไม้ที่ไหว้เจ้าแม่นะคะ
ผล
อย่าลืมลากลับกันด้วยนะคะ ของเรารอประมาณ 15 นาทีนะคะ ก็เดินไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในศาลก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาลาผลไม้นะคะ ส่วนพวงมาลัยก็เอาถวายที่เจ้าแม่เหมือนเดิมนะคะ ใครจะเสี่ยงเซียมซีหรือจับเลขก็ตามสะดวกเลยนะคะ แต่ถ้าใครอยู่ไกลไม่สะดวกนะคะ อยู่ใกล้ที่ไหนก็ทำบุญปกติได้เลยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ